สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านตัวแม่หมูกระทะของเราเปิดให้บริการบุฟเฟ่ต์ประเภทปิ้งย่าง หมูกระทะ และชาบู จากการสำรวจและสังเกตพฤติกรรมการรับประทานอาหารประเภทบุฟเฟ่ต์พบว่าลูกค้าส่วนมากพบเจอปัญหาเกี่ยวกับการรับประทาน ยกตัวอย่างเช่น อาหารที่ไม่หลากหลาย ราคาแพง และการเดินทางที่ไม่สะดวกค่ะ วันนี้ร้านหมูกระทะของเราได้แก้ไขปัญหาเหล่านั้นด้วยการมีอาหารที่หลากหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ อาหารทะเล ของทานเล่น น้ำซุปและน้ำจิ้มหลากหลายชนิด ราคาประหยัด มีโปรโมชั่นช่วงเทศกาลหรือวันเกิด อยู่ในย่านใจกลางเมือง ทำให้การเดินทางสะดวกสบาย มีบริการที่จอดรถค่ะ คุณค่าที่ได้รับจากทางร้านนะคะก็คือ เพิ่มความสะดวกสบายในการรับประทานอาหาร สร้างความสุขและกระชับความสัมพันธ์ของเพื่อนฝูงหรือคนในครอบครัว สามารถรับประทานอาหารจำนวนมากในราคาประหยัด โดยกลุ่มลูกค้าหลักของเรานะคะก็คือนักเรียนนักศึกษา ลูกค้าที่มาเป็นครอบครัว ทีมงานหรือคณะ กลุ่มคนที่ชื่นชอบทานอาหารประเภทบุฟเฟ่ต์หรือกลุ่มคนที่มีรายได้อย่างต่ำ สามร้อย บาทต่อวันค่ะ ซึ่งทางร้านนะคะจะเปิดการขายภายใน สอง ช่องทางนะคะ โดยช่องทางออนไลน์จะเป็น Facebook Fanpage Instagram TikTok ในชื่อตัวแม่ ดอท เอ็ม เค ที หรือ Online Delivery ค่ะ ช่องทางออฟไลน์จะเป็นหน้าร้านตัวแม่หมูกระทะ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา โดยในส่วนของช่องทางรายได้นะคะ จะแบ่งเป็นออฟไลน์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และออนไลน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยวัตถุดิบที่นำมาใช้นะคะ จะมาจาก Food Express สาขาหาดใหญ่ ซึ่งเป็นผู้ผลิตอาหารแช่แข็ง บจก.เซาท์นูสเทิร์นฟู้ด ผู้ผลิตอาหารแช่แข็งอำเภอหาดใหญ่ จอร์จฟิชแข็งอาหารแช่แข็งเดลิเวอรี่สงขลา ตลาดพืชผักและผลไม้รัฐการคอมเพล็กซ์ตลาดในเทศบาลนครหาดใหญ่ โดยในส่วนกิจกรรมหลักของทางร้านนะคะ เราจะจ้างผู้ดูแลเพจเพื่อลงโปรโมท ดึงดูดลูกค้าด้วยโปรโมชั่นต่างๆ เช่น มาสี่จ่ายสาม โปรโมชั่นวันเกิดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในโซเชียลมีเดีย บริการย่างให้และส่งแบบออนไลน์เดลิเวอรี่ วิจัยกลุ่มเป้าหมายและพัฒนาบริหารจัดการให้มีอาหารเหลือน้อยที่สุด โดยทางร้านนะคะจะมี partner เป็น Food Express สาขาหาดใหญ่ ผู้ผลิตอาหารแช่แข็ง รวบรวมอาหารแช่แข็งกว่า หนึ่งร้อย รายการ มีเครื่องหมายการรองรับในเรื่องความสดสะอาดได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี และยังมีอาฮาลาลอีกด้วยค่ะ ตลาดพืชผักและผลไม้รัฐการ คอมเพล็กซ์ตลาดในเทศบาลนครหาดใหญ่ ขายสินค้าจากเกษตรกรที่นำพืชผักสดๆมาจากสวนมาวางขายกันสดๆค่ะ ราคาถูกกว่าในท้องตลาดทั่วไป เนื่องจากเกษตรกรนำผลผลิตมาขายถึงมือผู้บริโภคโดยตรงไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง จึงทำให้ราคาผลผลิตที่นำมาขายราคาถูกกว่าราคาในท้องตลาดทั่วไปค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะทำให้ต้นทุนต่อหน่วยต่อคนนะคะ อยู่ที่บุฟเฟ่ชาบูนะคะ ราคา สองร้อยสิบเก้า บาท สแตนดาร์ดบุฟเฟ่นะคะ สองร้อยห้าสิบเก้า บาท เลือกได้ สอง เตา ปิ้งย่างหมูกระทะชาบู พรีเมียมบุฟเฟ่สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท รวม refill น้ำ เลือกได้ สาม เตา ปิ้งย่างหมูกระทะชาบู และคาดหวังว่าจะทำยอดขายในปีแรกอยู่ที่ สองจุดสาม ล้านบาท กำไรปีแรกอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบ บาท อัตราการเติบโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี และจะคืนทุนในปีที่สองค่ะ ท้ายที่สุดแล้วนะคะ เราเล็งเห็นถึงความสำคัญของการรับประทานอาหาร คุณภาพและประโยชน์ที่มาพร้อมกับความสะดวกสบายในราคาที่ประหยัดสบายกระเป๋า เข้าถึงทุกเพศทุกวัยค่ะ